You'll never be prom queen.
กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Fear Street นะครับถนนอาถรรพ์ที่จริงผมเคยดูภาคก่อนๆแล้วแหละมันมี 3 ภาคก่อนหน้านี้ แต่รู้สึกว่าเขาจะจบลงไปในตัวเขาแล้วนะครับ แต่ก็มีการเอาชื่อ Fear Street เนี่ยมาใช้ในเรื่องล่าสุดครับ ซึ่ง Fear Street รอบนี้เนี่ยมาในธีมของ Prom Girl นะครับ หรือว่าProm Queen นะพูดผิดนะครับ Prom Queen หรือว่าเป็นเจ้าหญิงพรอมก็เป็นหนังที่เล่าย้อนไปนู่นแหละยุค 80 นะครับ ที่การเป็นเจ้าหญิงงานพรอมเนี่ยอาจจะเป็นความฝันวัยเรียนของหญิงสาวที่เรียนวัยมัธยมในเชดี้ไซด์นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผมรู้สึกว่ากลิ่นอายของหนังแล้วก็พล็อตเรื่องต่างๆเนี่ยมันดูไม่ได้ต่างจากอีสามภาคที่ผ่านมาเลยนะครับคล้ายๆกันอยู่ดีๆก็มีคนมาไล่ฆ่าคนอื่นแบบไม่มีเหตุผลไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีที่มาที่ไป แล้วก็ ประเด็นคือนักแสดงหรือว่าตัวเอกของเราเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องแบบต้องเอาตัวเองออกมาอยู่ในจุดอับออกมาในจุดมืดๆเพื่อที่จะตัวเองโดนฆ่านะไม่เข้าใจอ่ะ คืออยู่ในงานก็ดีอยู่แล้วเดินออกมาทำไมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็อ่ะนั่นแหละ เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าเอาอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเผื่อผมพูดถึงเนื้อหาบางส่วน ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยจะได้กลับไปดูนะครับ วันนี้นะครับฉายแล้วนะครับ Fear Street Prom Queen นะครับถนนอาถรรพ์ราชินีงานพรอมนะครับฉายแล้ววันนี้ใน Netflix ก็ไปชมกันมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมาฟังนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็กด subscribe กดติดตาม แล้วก็มาเริ่มฟังกันเลยครับ เรื่องแรกเนี่ยผมต้องชมก่อนว่าผมชอบความเลือดสาดอะไรใด ๆ นะครับ แล้วก็ที่มันดูสมจริงมันดูนั่นแหละ มันมีเยอะมากๆ บางฉากก็คือแบบต้องเอามือป้องหน้าไว้แบบนี้เลย ปิดตาไว้เลยนะครับ คือขนลุกทำได้ดีครับทำได้ดีฉากพวกนี้ทำได้ดี แล้วก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่นอกจากเรื่องแบบเลือดสาดแล้วเนี่ย หนังแทบจะไม่มีอะไรเลยครับ แทบจะไม่มีน้ำหนักอะไรนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลอรี่ที่เป็นนางเอกเนี่ยแม่ของเขามีปม